สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วในเหรียญสิบ บาทนะครับ วันนี้แสงทองสองทาง ก็ได้นำเหรียญทั้งสองรุ่นสองปีพศนะครับ เอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆและเป็น คลิปที่ตอบคำถามพี่ๆน้องๆนะครับ ที่มีคำถามเยอะแยะมากมายนะครับ กับเหรียญสองปีพศนี้ ซึ่งเหรียญทั้งสองปีพศนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาการประเมินนั้นสูง และพี่ๆน้องๆลุงปนาอา มีการเก็บสะสมเหรียญชนิดนี้ และปีพศนี้เยอะมากนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านรับข้อมูลกันให้ชัดเจนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการติดต่อสอบถามกันนะครับ และวันนี้ เหรียญทั้งสองรุ่นสองปีพศ ที่จะได้นำเอามาฝากพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลนะครับ และก็การซื้อขายในตลาดนักสะสมว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนวันนี้ เหรียญสิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสี สีขาวและสีทองนั่นเอง ก็จะเป็นเหรียญที่ปกตินะครับที่ผ่านการใช้งานนั่นเองนะครับ ท่านใดที่มีเก็บสะสมนะครับของเหรียญปีนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงก็ ฝากดูกันให้ละเอียดนะครับ เหรียญชนิดนี้นะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ที่หลายๆท่านนั้นติดต่อสอบถามเยอะมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าแสงทองส่องทางจะทำคลิปออกมานะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์นะครับ เชิญชวน และรับซื้อต่างๆนะครับ ในแต่ละคลิปนะครับ ก็ยังมีพี่น้องหลายๆท่านนั้นติดต่อสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ กับเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี เอาไว้สูงนะครับ วันนี้การซื้อขายจะเป็นยังไงนะครับ ราคา การซื้อขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอ็น ซี หรือว่า อี เอฟ นะครับ วันนี้ก็รับข้อมูลกันไปในคลิปนี้นะครับ ส่วนเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ยอดการผลิตก็ถือได้ว่าไม่เยอะนะครับ ยอดการผลิตผลิตออกมาเพียงแค่ สองล้านหกหมื่นเหรียญนะครับ คือยอดการผลิตของเหรียญปีนี้นะครับ ส่วนที่หลายๆท่านนะครับ สอบถามเข้ามาทางเพจก็ดี ทางใต้ช่องคอมเมนต์ก็ดีนะครับหรือว่าทางไลน์ก็ดี เหรียญของปีนี้ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ถึง ห้าร้อย บาทนะครับ ราคา ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ถึง ห้าร้อย บาท แต่การซื้อขายนะครับ การซื้อขายในตลาดนักสะสม เหรียญที่ผ่านการใช้งานนั้นก็ยังถือได้ว่าความต้องการนะครับของแต่ละท่านนั้นก็ยังถือได้ว่าน้อยนะครับส่วนที่นักสะสมบางท่านนั้นนะครับมีการรับซื้อนะครับ แต่ก็ยังเน้นเรื่อง สภาพของเหรียญลวดลายต่างๆนะครับ บางท่านก็บอกว่าที่แสงทองส่องทางนะครับได้ติดต่อสอบถามหลายๆร้านนะครับหลายๆที่หลายๆแผงนะครับที่ บอกว่าเหรียญรุ่นนี้รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับส่วนใหญ่นะครับรับเช่นเดียวกันแต่ เขารับในสภาพที่ สวยงามนะครับสภาพที่สวยงามนั่นเองนะครับส่วนเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับการใช้งานนะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับใช้งานมาอย่างยาวนานนะครับทำให้ลวดลายต่างๆนั้นมีการลบเลือนนะครับตัวนี้ ส่วน ลวดลายนะครับลวดลายลักษณะแบบนี้นะครับก็ทำให้เหรียญนั้นราคาไม่สูงเท่าที่ควรนะครับลักษณะแบบนี้นะครับก็ขอให้เป็นลักษณะที่มีความชัดเจนในลวดลายนะครับไม่บุบนะครับ ไม่บุบไม่ยุบสลายที่มัน หนักนะครับก็ยังให้มีลวดลายที่สวยงามเหรียญของท่านนั้นจะมีราคานะครับส่วนลักษณะแบบนี้ ที่แสงทองส่องทางติดต่อสอบถามตรวจสอบนะครับอ่าก็บอกว่าบางท่านนั้นก็รับอยู่ที่ร้อยกว่าบาทนะครับ อ่าบางท่านนั้นก็ส่วนใหญ่แล้วหลักร้อยนะครับส่วนใหญ่หลักร้อยขึ้นไปนะครับแต่จะให้ถึง สี่ร้อย ห้าร้อย เหมือน ยู เอ็น ซี นั้นก็คงจะเป็นไปได้ยากนะครับกับเหรียญที่ผ่านการใช้งานและมีสภาพที่ ลบเลือนนะครับหรือว่ามี ริ้วรอยที่เยอะเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเหรียญนี้นะครับเขารับซื้ออยู่ประมาณหลักร้อยก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ เป็นราคาที่น่าฟังเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ อ่านี่ก็คือเหรียญปี สี่สิบสี่นะครับเหรียญปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ราคาซื้อขายโดยทั่วไปนะครับส่วนใหญ่แล้วท่านที่ต้องการนั้นก็อยู่ที่ราคาหลักร้อยนะครับ ราคาหลักร้อยก็ประมาณร้อย ขึ้นไปนะครับถึง หนึ่งร้อยแปดสิบและสองร้อยนะครับบางท่านนะครับแต่สภาพนั้นก็อาจจะมีความที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อ่านี่ก็คือเหรียญปีสี่สิบสี่นะครับแต่ส่วนที่อ่าประมาณเจ็ดสิบ ประมาณเจ็ดสิบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ราคาก็ยังอยู่ที่ แปดสิบ นะครับถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับอ่าอันนี้ส่วนใหญ่นะครับเป็นเฉลี่ยแล้วนะครับที่แสงทองส่องทางติดต่อสอบถามเยอะมากเลยนะครับกับเหรียญแบบนี้นะครับกับเหรียญที่ผ่านการใช้งาน ส่วนอีกปีหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านนั้น มีสะสมแล้วก็ติดต่อสอบถามมานะครับก็จะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับซึ่งสิบเหรียญสิบ บาทเหรียญนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ที่มีพี่น้องเก็บสะสมเอาไว้เยอะนะครับ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับยอดการผลิตนั้น สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับนั่นก็คือยอดการผลิตนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่าปีสี่หกนี้นะครับที่ มีการรับ ซื้อกันนะครับรับแลกเปลี่ยนกันนั้นก็ยังไม่ถึงร้อยนะครับก็ที่ผ่านการใช้งานนะครับสภาพที่พอดูได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทแต่ต้องสภาพที่ สวยงามนะครับลวดลายชัดเจนนั่นเองที่นักสะสมเขามีการรับซื้อนะครับ ท่านที่ จะขายเหรียญนะครับก็ ต้องหาเหรียญที่มีสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะครับเพื่อ ดึงดูดใจนะครับคนซื้อเขานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเหรียญของเรานั้นมันยับเยินมากนะครับสึกหรอมากนั้นก็เป็นทางเลือกของคนซื้อเขานะครับว่า เขาชอบใน สภาพมากน้อยขนาดไหนนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกันกับที่เราซื้อข้าวซื้อของนะครับถ้ามีตำหนิเยอะเขาก็ไม่ต้องการนะครับมันก็เป็นทางเลือกของคนซื้อเขาเช่นกันนะครับอันนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับส่วนช่องแสงทองส่องทางนะครับการรับซื้อนั้นนะครับเหรียญ เหรียญปกติโดยทั่วไปนะครับอ่าช่วงนี้ ก็รับน้อยลงนะครับเนื่องจากว่าอ่ายังเคลียร์นะครับยังเคลียร์ยอดเดิมนั้นยังไม่จบอยู่นะครับก็แต่เหรียญที่มีความพิเศษนั้นก็ยังรับเช่นเดิมนะครับเหรียญที่ผิดปกติหรือมีความพิเศษนั้นก็ยังรับอยู่เช่นเดิมนะครับแต่เหรียญที่ ปกตินะครับโดยทั่วไปนั้นนะครับก็แสงทองสองทางนะครับก็ยังงดอยู่นะครับเพื่อที่จะเคลียร์อ่าล็อต ที่ค้างอยู่นะครับ ต้องขอประทานอภัยพี่ๆน้องๆด้วยนะครับขอให้แสงทองสองทางเคลียร์งานเดิมให้หมดก่อนนะครับแล้วจะ เปิดรับอีกครั้งหนึ่งในเหรียญที่ปกตินะครับที่ผ่านการใช้งานนะครับก็คือเหรียญสิบ บาทนะครับและความต้องการ โดยทั่วไปแล้วนะครับ เหรียญที่ทางช่องเรานะครับเปิดรับ อยู่ช่วงนี้ก็คือเหรียญไส้แตกนะครับเหรียญไส้แตกที่ไม่ว่าจะเป็นปีไหนพศใดนะครับแต่ก็ขอให้อยู่ในกฎเกณฑ์นะครับขอให้อยู่ในกฎเกณฑ์จุดที่เราต้องการนะครับก็คือไส้แตก ที่มีระยะห่างขอบ หนึ่งจุดห้า มิลขึ้นไปนะครับ หนึ่งจุดห้า มิลขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นปีไหนพศใดนะครับอันนี้ช่องของเราก็รับนะครับส่วนช่องทางการติดต่อนั้น ก็ต้องฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับท่านที่สอบถาม เข้ามานะครับอาจจะล่าช้ามากนะครับเนื่องจากว่าผู้คนนั้นติดต่อเข้ามาเยอะมากนะครับกว่าจะตอบได้แต่ละท่านนั้นนะครับบางท่านส่งเข้ามาเป็นเกือบร้อยข้อความก็มีนะครับกว่าเกือบร้อยเหรียญก็มีนะครับอันนี้ก็เลยทำให้ท่านที่ส่งมา ท้ายๆนะครับอาจจะใช้เวลานานในการ ติดต่อสอบถามกันนะครับตอบคำถามกันนะครับก็ต้องฝากทุกๆท่านด้วยนะครับแสงทองส่องทางก็อ่านได้เพียงแค่หนึ่งข้อความต่อครั้งเท่านั้นเองนะครับไม่มีทีมงานนะครับแสงทองส่องทางไม่มีทีมงานนะครับทำงานคนเดียวอันนี้ก็ฝาก ขอขอความเห็นใจจากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ ที่มีคำถามนะครับ ข้อมูลติดต่อสอบถามนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ใต้คลิปก็ดีนะครับทาง